แรงถึงขนาดว่าหนูไปโดนโกงที่ที่แม่ฮ่องสอน แล้วก็มีชาวบ้านหนูไปเดินถนนคนเดินปาย แล้วก็จะมีชาวบ้านบอกว่า น้ำตาลสงสารนะ แบบว่าโดนโกงมาถึงที่นี่ตั้งกี่พันโค้งแล้วแบบมาโดนโกงอ่ะแต่เกลียดแม่กลิ่นมากเลยอ่ะเล่นได้ร้ายมากน่าตบมากอะไรอย่างเงี้ย เดินไปทางไหนก็มีแต่คนอยากตบอยากอยากหยุมหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยที่หลาย ๆ คนแบบ รู้สึกอินไปกับตัวละคร เพราะว่าทุกคนก็เห็นเราในบทบาทอื่นที่มันไม่ได้ร้ายขนาดนี้ สุดๆ หนูบอกเลยแล้วก็มันเป็นช่วงที่หนูถ่ายละครสามเรื่อง มันแบบแล้วเป็นละครดราม่าทั้งสามเรื่องมันมันค่อนข้างที่จะหนักมาก ในขณะที่เราถ่ายละครเรื่องนึงเราต้องอ่านบทพรหมลิขิตด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บทพรหมลิขิตเนี่ยมันเป็นเป็นบทที่ต้องใช้พลังค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราเห็น คือมันไม่ใช่แค่แบบเกิดมาเป็นหลานคนเดียวของยาย ยายรักเราตามใจเราแล้วเราจะวินวินเหวี่ยงเหวี่ยงทุกคนอย่างเดียว ที่จริงแล้วมันยังมีความขัดแย้งในตัวของตัวเองว่าทำไมเราถึงร้ายขนาดนี้ทำไมเราถึงอยากจะไปทำร้ายเขาอยากแค้นเขาอยากแก้แค้นเขาถึงขนาดนี้ มันต้องมีความสงสัย งงงมีความเศร้าๆที่ยายไม่รัก แต่ว่าก็ยังอยากจะไปตบเขาแต่ไปตบเขาเราก็กลัว พอกลัวยายด่าเราก็เศร้าอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวละครตัวนี้มีมีหลากหลายอารมณ์มาก แล้วก็พลิกไปพลิกมาตลอดค่ะ มันมีเส้นเรื่องที่ผูกพันกันมาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เอ่อค่อนข้างจะสำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันถึงทำให้เราแค้นเขามากๆถึงขนาดที่ความร้ายของเราก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆ การเอาคืน การแค้นกันก็จะมากขึ้นกว่านี้ไปเรื่อยๆค่ะ